วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง3พี่น้องตระกูลหล่อนะคะวันนี้เราจะมาโชว์กินผักอบกรอบค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะกินนะคะ
ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ให้ทุกคนกดไล
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม
กดติดตาม
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ
กดกระดิ่ง
ไปชิมกันเลยค่ะ
เฮ้ยจะกินอีกว่า
โอ้ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันเลยค่ะ ชิมชิ้นแรกกันเลยนะคะว่า อันเนี้ยมันคือมีอะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ
เอ้ยนี่ไม่ตังกัดแล้ว
กัดยากจัง
อร่อยอะนะ ไม่อร่อยอ่ะ
เมื่อกี้ไม่อร่อยเลย
น่าจะมันม่วงนะคะทุกคน
เป็นไฟนะคะเหมือนเป็นไฟเราลองชิมกันค่ะ
กล้วยครับ รสชาติกล้วยมาก
โอ้ ดังกรอบมากเลยอะไปตาม
อร่อย นี่คือกระเจี๊ยบนะครับอร่อยมาก
ไม่พูดนะ มันมีตรงนี้มันจะเหมือนหมูยอ
ค่ะ
อืม
น่ากินหน่อย
อุ้ยน่ากินมากเลยอะ
น่ากินค่ะ
มันคืออะไรอะใบตาล
เฮ้ย
ให้ใบตาลกินก่อนจะได้เอาวางเอาวาง
ลูกเจี๊ยบ
ไปตากินอันนี้แล้วบอกว่าฟักทองนะคะ
ไม่นี่ ไม่ตามกินกันแล้ว
เฮ้ย
ถ่ายไปตาแล้ว
แต่ก็ต้อง
ฟักทองนะคะ
แม่ถ่ายไปตาแล้ว
ตัวอะไรอะทุเรียนเหรอ
โบนี่คืออะไร
เห็ดค่ะอร่อยมากค่ะ
โบนี่คืออะไร
ถั่วฝักยาว อร่อยนะ
เริ่มก่อนเร็ว
ความรู้สึกหลังจากกินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
คือ ก็รสชาติแข็งๆดีค่ะแต่ว่าก็อร่อยนะคะคือหนูขอแนะนำว่า ผักอบกรอบเนี่ยเขาให้เอามาไว้กินเล่นเฉยๆแต่หนูขอแนะนำว่ากินผักสดดีกว่านะคะเพราะว่าผักสดเนี่ยสามารถทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
น้องใบตาลล่ะคะกินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
แล้ว มันนะคะมันเอาไว้ให้เล่นนะคะเอาไว้ให้กินเล่นนะคะต้องกินผักสดดีกว่าค่ะ
โอ
ความมันจะได้แข็งแรงค่ะ
้ โอเคโค้ชตั้มนะครับ
ว่ามันม่วงนี้ไม่อร่อยมากแต่อันนี้อร่อยกว่าครับ
อืม
ผมแนะนำว่ากินผักสดจะดีกว่า สุขภาพครับ
โอเค
อันนี้ก็ขนมอ่ะ
คือพวกเราเนี่ยที่เรามาถ่ายคลิปเนี่ยคือเรากินรีวิวเฉยๆนะคะเผื่อน้องๆอาจจะได้ไปกินตามได้แต่ว่าคนที่ยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่ก็ไม่ควรกินนะคะ แต่ว่า เราเป็นห่วงทุกคนเนาะเราอยากให้ทุกคนกินผักกินผักสดดีกว่า แล้วเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ นี้นะคะก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปหน้ามาอีกนะคะ
นี่ ขอจบไปนี้
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด subscribe
subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้นะคะ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมพบกับช่อง3พี่น้องตระกูลหล่อกันนะคะ
สามพี่น้องจะกูรอด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ